ทะลุตามแนวชายแดนเข้ามานะครับ ให้บูรณาการร่วมกัน ทั้ง ตำรวจภูธรภาค 5 ทั้งทางด้านจังหวัด ฝ่ายปกครองทางทหารปปส สุรจับกุมทั้งหมดนะครับก็มีการสกัดกั้นมาจนถึงวันนี้ก็เป็นการของตำรวจภูธรภาค 5 ที่ดำเนินการ
ให้ กองทัพบกกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมสำรวจแห่งชาติ นะครับได้ดำเนินการทุก
ขอบพระคุณท่านพลตรีสุรจิตสุขีเมธรองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือค่ะ
ครับก็ในส่วนของไอซ์นะครับ เดี๋ยวเราจะ มีชุดตรวจ test kit เบื้องต้นนะครับ ที่ ก็จะเป็น สีดำนะครับ
ได้ดำเนินการ ร่วมกับศุลกากรจังหวัดเชียงรายบริเวณจุดผ่อนปรนท่าเรือเชียงแสนนะตรวจพบมีคนไทยของเรานะครับได้นำเงินนะครับเพื่อที่จะไปส่งมอบให้กับ ชาวลาวที่ขับเรือมารอรับที่จุดผ่อนปรนท่าเรือเชียงแสน นะครับจึงได้เข้าทำการตรวจสอบพบเงินสดจำนวน 5,494,500 บาท ซึ่งเป็นเงินที่เราต้องสงสัยว่าจะ ได้มาจากการกระทำความผิด จึงได้ทำการจับกุมนะครับได้1คนพร้อมเงินสด5 ล้านกว่าบาทเพื่อดำเนินคดี